ถ้าต้นไม้เขารอด
โอ้
แถวเนี้ยเต็มไปด้วยต้นไม้หมดอ่ะ
ตอนนี้ไม่รอดแล้ว
ไม่มีต้นไม้ ว้าย
หนูตัวเล็กมากอ่ะ
<laughs> ไปแล
หนู้คงจมในกองหญ้า
ว
เอาไปเงียบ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  ตัวเล็กเกินไปไหม เงียบเงียบเงียบ น่ารักอ่ะ หมาตัวเล็กมันน่ารักอ่ะ
<laughs> ใช่
เวลามันอยู่ยาก
มันคือมันไม่โต มันอยู่เท่านี้มันน่ารักนะ
เวลามันอยู่ยากมันเงียบเงียบอ่ะ หลุม
<laughs>
ตรงไหนนะที่จะตกหลุมในคลิปอาใหญ่
นี่ไงหลุม อันนี้เปล่าลูก หลุมอันนี้เปล่า
ดูอันนี้นะยางนาต้นนี้นะเหมือนจะตายแต่เขาไม่ตายเขารอดนะ
ยังอยู่เหรอ
ดูปีหน้าเขาจะเป็นร่มเงาให้แถวนี้หมด
จริงเหรอ แล้วทำไมมันดูแห้งๆอ๋อมันยังมีอยู่
หนูน่าจะตกตรงนี้
มันเขียวอยู่นั่นน่ะ
หนูน่าจะตกตรงนี้
ทางแยกไป
หนูตกตรงนี้แหละ อาใหญ่ขำหนูแน่
<laughs>
มันมีคลิปหนึ่งอ่ะมันมีคลิปใน
เลยโค้ง
YouTube หนูตกลงไป
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปดูละ
คลิปของอาใหญ่ ไม่เป็นยาวเดี๋ยว
โอ้ย
ทำไมตัวเล็กขนาดนั้นล่ะ
ว้าว
นอนตัวเล็กอ่ะ
เจเจนำทีม
เดี๋ยว
พาเราชมนา
แต่จะไปไม่ไหวอยู่ จะตกลงมา
ธรรมชาติสดชื่นมากหลังฝนตก ชมที่นากัน
โอ้
<laughs>
น้ำใสจัง
น้ำใสเนอะ มันต้องมีปลาแน่เลยงี้ใช่ไหมที่เขามาหาปลากันอะ
ส่วนมากจะเป็นแบบคางคก
<laughs> ล็อกซี่
ปู นะ
คางคกเลยเหรอลูก
ปูนะ ไม่ถึง
เรามาเก็บปลาได้คางคกเหรอ
ปูนาปูนา ปูนา
ว้าย
ว้าว
อู้ชอบอะอารมณ์แบบเนี้ย อ้าว
ไม่ ไม่
อ้าว แล้วเราจะไปกันยังไง
มันคุ้นๆนะ ว่า แล้วที่หนูมากับพ่อแล้วหนูตกน้ำได้ไหม
อันนี้แหละ กับดักปลาพ่อ
ล็อกซี่ล็อกซี่ลงตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีอะ ตกน้ำลงไปอะตอนนั้นมันลึกกว่านี้
อืม
ต้องลงทีเดียว
เปียกหมดใช่ไหม
นี่แหละเนี่ยมันเกงขึ้น
แบบนี้มันต้องถอดรองเท้า
ไม่ ไม่โหด
ของล็อกซี่ไม่ต้องถอดหรอกลูก แต่ของพี่จีจี้ต้องถอด
มาทำไม
อันนี้อะไร
รองเท้า
กระชังดักปลา
พี่จี้เห็นไหมรองเท้าหนู
แล้วปลามันเข้าไปอยู่ได้จริงๆเหรอที่รัก
ที่รักหายที่รัก
อ้าวไปนู่นละ
ที่รัก เมื่อกี้นี้เดินออกมารองเท้าหาย
เออ รองเท้าหลุด ไป
สงสัยต้องเอาขาขึ้นอย่างนี้ทั้งวัน ใช่ไหม ไปไหน ไปไหน
แม่
น่าจะเป็นตรงนู้นนะ เพราะหนูจำได้ว่าตรงที่หนูตกมันจะมีอันนั้นตรงหน้า
อันนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
จะหงายหลังอะไม่รู้หาปู
เกี่ยวหญ้าเหรอ
หาปู
หาปู
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย
ปูนา ไปตรงศาลนั่นหน่อย ตรงที่มีศาลที่เราเคยตกลงไป
ถ้าใครเห็นนะบอกด้วยนะตัวเป็นตนนะ
เห็น
เดี๋ยวจะจับไปด้วย
ทำลายเหรอทำลายมันเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไป
กิน
กิน
ฮะ
จะเอาไป
พ่อจะไปกิน
มันต้องทำเป็นนะ
ทำเป็น
ถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยมันไอ้นี่ใช่ไหม
ยังไง
ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาทำเขาไอ้นี่หอยเชอรี่นะเขากำจัดนะ แต่เมืองไทย <laughs> หอยเชอรี่นี่ว้าว
กินหมดเลย ถ้าไหนทำอาหารได้กินหมดเลย พ่อไปตรงนั้นดิ
ลาบ
พ่อ
ลาบหอยเชอรี่
ไปตรงนั้นดิ
ว้าย ล็อกซี่ดูน้ำไหล นี่นี่นี่ น้ำไหลน้ำไหล
กลัวนี่อยากให้พ่อตกน้ำ
เดี๋
นี่เสียง
ยวก็ได้เล่นน้ำเดี๋ยว
นี่ไง
เออ ล็อกซี่พร้อมเล่นน้ำไหมคะ
อ๋อ
พร้อมอ๋อเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พ่อสู้ไหมอ่ะ
ว่าเลย
ป๊าป๊าสู้ไหมอ่ะ
ไปพี่จี้ลุยน้ำ
ลุยค่ะ
ยืนกลาง
ลุยน้ำเลย อ่า
อยาก
ว้าว โคตรฟินอ่ะ
โอ้โห
เอ้าโอ้ยเจเจ
จี้ลุยน้ำ
เจเจตกลงไป <laughs> ข้ามว่า
พ่อเห็นแล้ว
มันตก มันวิ่งแล้วมันตีลังกาลงไปอะ
ตีลังกาเลยเหรอ
เออ
เปียกนะ
คือมันไม่เห็นไงมันเป็นหญ้าใช่ไหม
ย่าปังหนูก็เคยหงายเพราะย่านี่แหละ
ตีลังกาลงไปเลย
เปียกไหมนะ โอ้ย มองไม่เห็น
จะไปกันยังไงอะทีนี้
ไปครับ
ไปได้ไม่ใช่เหรอ ได้ไหม
ไปไม่ได้
อันนี้คือต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็กตรงนี้ศาล
ลุยน้ำ
อ๋อ
พ่อลุยน้ำ
เราที่ไหว้หรือยังไหว้ศาลหรือยังลูก
นี่ เขาเรียกหอยอันนี้คือหอยเชอรี่ใช่ไหม นี่
พ่อหนูเดินลงไปเล่นได้ไหม
นี่คือหอยเชอรี่
พ่อ พ่อมือหนู
<laughs> ใส่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ใส่ได้ไหมลูก นี่นี่
ถุงเอาที่รักเอาถุงในถุง
ตัวหนึ่ง เออถุง เดี๋ยวนะ
หล่น หล่นแล้ว
อ่ะล็อกซี่ถือไว้ก่อนลูก เดี๋ยวเอาถุงให้
หล่นแล้วค่ะหนึ่ง
ดูความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเราเนี่ย
เออ
ถือก่อนนะพ่อ
ความอุดมสมบูรณ์คือมาหาหอยกิน เฮ้ย เราไปทำส้มตำกันไหม
นั่นแหละเขาจะไปทำส้มตำ
เอ้ย เลิศเฮ้ย มันอยู่ที่เดียวอ่ะ
เจ๊เจ๊รองเท้าหลุด
อันนี้คือหอยเชอรี่ใช่ไหม
สะอาดที่สุด
หอยเชอรี่
ที่ดินของเรา
หอยเชอรี่ออร์แกนิก
ออร์แกนิกเพราะว่าไม่มีสารเคมี
นี่ไงพ่อ พ่อ
เออ
อันนี้น่าจะ น่าจะตายแล้ว
เจ๊เจ๊ลงมาเร็ว
ไม่มีสารเคมี
เจ๊เจ๊ค่ะ เจ๊เจ๊
ที่นาไม่มีสารเคมีนะคะ
มาขออุ้มหน่อย
ไม่มีครับ
มาจะอุ้ม
เป็นออร์แกนิกอ๋อเดี๋ยวเราเอาหอยเชอรี่โอ้โหมันเยอะมากให้ดู
เจ๊เจ๊มานี่มานี่
นี่เรามาจับหอยเชอรี่
ได้เจ๊เจ๊แล้วได้เจ๊เจ๊
ที่นา <laughs> ว้ายเจ๊เจ๊จะลงน้ำเหรอ
เจ๊ลงน้ำได้ไหม
จะอาบน้ำเหรอ
ลองดิ
ดูซิโดนน้ำมันจะเป็นไง มันร้องแน่
นี่ฝึกว่ายน้ำ แห่เหยียบ
เฮ้
อ่ะเจ๊เจ๊เหยียบดินเลย
โอ้โห หาอยู่จุดเดียวทำไมมัน
พ่อ
แล้วที่รักรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
เจ๊เจ๊ขอหาหอยหน่อย
ถ้าเราเห็นตัวหนึ่งมันก็จะอยู่แถวนี้นะ
เหรอ โอ้โหสุดยอด
ลองว่ายน้ำดิ
ดู เราจะมาทำ หอยเชอรี่ กินส้มตำ เราจะทำส้มตำกันเนาะ เมนูต้องแบบนี้ต้องตำป่าที่รัก
ใช่แล้ว
ขึ้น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 
โอ้โห วันนี้เราจะตำป่า
เจ๊เจ๊อาบน้ำขึ้นไป
โอ้โห ควรอาบไอ้ที่หัวเป็นอะไรอะแป้งอะไรอะ
งอก
<laughs> งอกจริงเหรอ
หัวงอกพ่อ มันหัวงอกได้พอ
เออใช่หัวงอกจริงด้วย หุยสุดยอด
พ่ออยากไปเล่นน้ำ
เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอที่รัก
พ่ออยากไปเล่นน้ำอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
พ่ออยากเล่นน้ำ
ดู
อยากเล่นน้ำเหรอ
หอยเอาเล่นเลยลูก เล่นเลยค่ะ
ว้าย
เล่นเลย
ก็กลับไปได้อาบน้ำไงคะ เล่นเลยค่ะ นู่นตรงน้ำไหลอะเนี่ย
ไหว
สมัยก่อนพี่จีจี้เล่นตรงน้ำไหลแหละ <laughs> เนี่ยน้ำไหลให้ดู
เล่นที่ไหนที่ที่บอกเคยเล่น
เอ้าก็ที่นาตาตอนเด็กๆอะ
หน้าตาอยู่ที่ไหน
ตอนเด็กๆนะ นู่นเพชรบูรณ์นะลูก ตาไม่อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยมันคมมากเขาก็บอกเลยไง
แน่ตรงน้ำไหลเลย
แต่เขา อะไม่เจ็บ
ตรงน้ำไหลสนุกลูก
จะไปยังไง
นั่นแหละ เดินไปเรื่อย
มันมีปูไหม
ไม่มีไอ้เข้
ๆไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ทาน
ไม่มีปู
ตรงน้ำไหลอะเย็นสบายเลยแหละ
ปูไม่มีมีไอ้เข้
<laughs> เบอร์และไอ้เคจะมาอยู่นี่ ไม่มีหรอก ตรงนั้นน่ะมันสนุก น้ำไหลอะเย็นด้วย มันจะอยู่ตรงน้ำไหลแล้วตรงนั้นมันจะไม่มีเหรอที่รักไปดูตรงนั้นดิ
มีตรงนั้นเอาเยอะแท็กซี่เราเพิ่งขยับเลยลูก
เออ โอ้โหดู <laughs> เราได้หอยเชอรี่ เราจะไปทำ ตำป่ากัน เรามาหาแบบสดๆ แบบออร์แกนิก
นั่น เจอไข่ด้วย
โอ้โห
ไข่หอยเชอรี่
เยอะมาก
ไข่หอยเชอรี่
นี่ไง ตรงน้ำมาสิลูก มาเล่นตรงนี้นะ ตรงข้างหลังพ่อน่ะ
น่าใส่กางเกงเหมือนพี่จีนะมันจะได้พับขึ้นง่ายๆหน่อยฮะ
ดึงขึ้นมาเปียกช่างมันค่ะ เปียกช่างมันซักได้
จะเล่นจริงป่ะ
เล่นเลยลูก
เล่นตรงนู้น
เนี่ย
ให้พี่จีจี้เล่นด้วย
ตรงท่อเนี่ย
พี่จี้มาเลย
ไปไปไปเดี๋ยวพี่จีจี้ลงไปด้วย เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
ให้พี่จี้ฝึกหา
<laughs> หาหอยเชอรี่
แปะเลย นั่งแปะเลย
นี่ นี่ เราหาหอยเชอรี่ได้ขนาดนี้เลย อันนี้ถือว่ากี่กิโลเนี่ยที่ละ
ได้
ประมาณ 2โล
2 โลได้ แล้วตัวที่สำคัญคือมันจะไม่ใช่ตัวแบบสกปรกสกปรกนะจะตัวแบบ
ดูดิ นี่เราให้ดูหอยเชอรี่ ที่พวกเราแบบว่าอยู่กรุงเทพเนาะเราไป
เดินเล่นๆ
กินตำป่า
มันจะออกแนวหอยโข่งนะฮะ
อันนี้มันคือหอยอะไรเนี่ย
หอยเชอรี่แบบหอยโข่ง
มันกินได้ไหม
ดูนะอันนี้คือหอยเชอรี่แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้
แล้วมันกินได้ไหมอ่ะ
กินได้ หอยโข่งน่าจะดีดีหอยโข่งจะเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้คือหอยโข่ง
นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงนะ
มันต่างกันไงอ่ะ
นี่ไงไอตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมา ไอตัวนี้มันจะเต็มฝาเลย อันนี้ดี
อันเล็กกับอันใหญ่ปะ
ไม่
มันคนละรุ่นกันอันนี้คือหอยโข่งนะคะ
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อืมเห็น
เนี่ยมันต่างกันนะ
ค่ะ อันนี้คือหอยโข่ง เขามีวิธีการทำ
มันจะบานๆออกอ่ะ ไอเนี่ยถ้าหอยเชอรี่
ไม่อันตรายแน่นอนเพราะว่าเชฟทำเป็นนะคะ
ไม่อันตราย
เราได้หอยประมาณ2 กิโลใช่ไหมคะ
อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
ว้าย เราไม่ได้ตั้งใจนะแต่เราได้ของกินกลับไป
ไปจับปลาไหมคะ
ทำป่ากันวันนี้ตำป่ากันวันนี้
ไป เราเดินไป
นี่คือตรงจุดน้ำไหล
ดูตะไคร้ดีกว่า ไปขโมยตะไคร้กันไป
นี่เราจะมี อะไรนะ เอ้า อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้ตรง นี่เราได้หน่อไม้
มดกัด
เราจะไปทำอะไรกินดี
แกงเอาไหม
เออ แบบไม่ต้องซื้อเลยอะ่ะ เอ้ยทำแกงเนาะ แกงเปิด
ถ้าเปิดต้องเอานั่นไปด้วย ย่านาง
<laughs> อันนี้เขาพูดเล่นเฉยๆแต่จะทำอะไรก็ได้
ขอแค่ให้กินได้ก็พอ
<laughs> ใช่แล้ว
นี่ไงถ้าแกะมันจะได้แกะง่ายนะ
ว้า
ถ้าเราฟันข้างๆ
ไอ้บ้าเอ้ยทั้งยุงกัดทั้งมดกัด
อืม
มันจะได้ไม่ต้องไปลกที่บ้าน
อ๋อ
ไม่ใช่ฟิล์มมันมาตอนที่เราไม่อยู่
นี่ เออคงมาแหละพี่จีจี้ว่า เราได้แล้ว วันนี้เราได้อาหาร เรารอดแล้ว <laughs> วันนี้เรารอดแล้วเราได้หอย เราได้หอยเราได้หน่อไม้นะ
รู้สึกว่าชีวิตเราจะลำบากเหลือเกินนะ
เราต้องมาหากินในป่า เราต้องมาหาของป่ากินนี่แหละสุดแล้ว
จะแซะออก
อืม แป๊บเดียวปอกได้แล้ว นี่เราได้แล้วสองหน่อ
นี่ก็กินกันไม่หมดแล้ว ไป
<laughs> สองหน่อเราสามคนนะคะวันนี้ เรามาขุดหน่อไม้กัน สวรส สวรสเพียบ
เสียงนี่นึกว่าเสียงรถตำรวจ
ขมิ้น ขมิ้นบอกเอาขมิ้นไปด้วย
ไปไม่ได้เองใส่เหล็กอยู่
เออขมิ้นอยากไปขมิ้นเหงา ดูดิเสียงมันอะ เหมือนหนูเหงาอะไรอย่างเงี้ย เรามากิน ลูกเสาวรส ลูกนี้แหละ เราจะเอาลูกนี้ไปกิน
ไม่ถึง
อ่ะจับใหม่ อันนี้คือฟักอะไรนะคะ
ฟักข้าวครับ
ฟักข้าวนี่มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย โอ้โห ที่รักไปเล่นกับมัน สงสารมัน ดูดิ เอา กับมี